ตอนนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง สาย 2 ติดกับศาลายา ติดกับจังหวัดนนทบุรี แต่อยู่กรุงเทพ
มหานคร
สาย 2นะคะ
อันนี้ก็สวยเหมือนกันน่ะ
สนามหญ้าถ้าตัดใหม่มันก็จะสวย แต่ถ้ามีเด็กอยู่ในนี้ก็จะไม่ดีเท่าไหร่
ภาพไม่สวยนะคะทุกคน
ดูต้นไม้
ไม่มีใครถ่ายฉันเลยอ่ะ
ถ่ายไม่ได้
ไม่มีใครที่จะถ่ายฉันเลย ไม่มีใครรักฉันเลย
มีต้นไผ่ด้วยนะ ยุง เดี๋ยวจะติด
แม่ก็ไม่อยู่ใจเลย เสียใจ
มีต้นหว้าใหญ่ด้วยนะคะ
ไม่สนใจนะ